อันนี้พอกรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัด ปลดบล็อกสถานะเอกสารให้เรานะคะ ก็จะเข้าสู่การประมวลผลการจ่ายชำระเงินนะคะ กรณีจ่ายตรงผู้ขายก็จะจ่ายเงินเข้าบัญชีของผู้ขายหรือว่าผู้มีสิทธิ์นะคะ กรณีจ่ายผ่านส่วนราชการก็เข้าบัญชีของหน่วยงาน แล้วหน่วยงานก็นำไปจ่ายต่อให้กับ ผู้มีสิทธิ์ต่อไปนะคะ กรณีที่เราบันทึกรายการขอเบิกแล้วเลือกเป็นกรณีจ่ายผ่านส่วนราชการนะคะ พอเงินเข้าบัญชีของหน่วยงานแล้วหน่วยงานนำมาจ่ายต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องอย่าลืมมาบันทึกรายการขอจ่ายชำระเงินในระบบนะคะ ซึ่งในระบบ New GFMIS Thai นะคะ จะบันทึกผ่านแบบฟอร์มที่เป็นขจศูนย์ห้า หรือคำสั่งงานเดิมที่อยู่ใน จี เอฟ Terminal นะคะ จะเป็น ZF underscore ห้าสาม underscore PM นะคะ ในการเข้ามาบันทึกรายการนะคะ ให้เข้าที่ระบบเบิกจ่าย จากนั้นเข้าที่ขอจ่ายโดยส่วนราชการนะคะ แล้วก็เข้าที่แบบฟอร์มขจศูนย์ห้านะคะ เป็นการบันทึกรายการจ่ายชำระเงิน ในส่วนของแบบฟอร์มขจศูนย์ห้านะคะ จะมีส่วนที่เราจะต้องบันทึกรายการอยู่สองส่วนนะคะ อันนี้จะมีแค่สองส่วน แต่ถ้าเป็นการบันทึกรายการขอเบิกโดยทั่วๆไปจะมีอยู่สามส่วน ก็คือส่วนหัวแล้วก็ข้อมูลทั่วไป แล้วก็ในส่วนของรายการขอเบิกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นการบันทึกรายการที่เป็นขจศูนย์ห้าตรงนี้ก็คือจะมีแค่สองส่วน แล้วก็กดปุ่มจำลองการบันทึกรายการได้เลย ในส่วนของแบบฟอร์มขจศูนย์ห้านะคะ ที่เป็น พวกรหัสหน่วยงาน รหัสพื้นที่ รหัสหน่วยเบิกจ่ายนะคะ ตรงนี้ก็คือระบบจะขึ้นให้ตามสิทธิ์ที่บันทึก ประเภทเอกสารจะขึ้นให้อัตโนมัตินะคะ เป็นเอกสารประเภท พี เอ็ม ส่วนวันที่เอกสารวันที่ผ่านรายการ ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินก็คือระบบขึ้นให้แต่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะคะ งวดก็คือระบบขึ้นให้ตามวันที่ผ่านรายการ การอ้างอิง ช่องแรกตรงนี้ก็คืออ่าระบบจะขึ้นให้ตามปีงบประมาณปัจจุบัน แล้วก็ระบุเลขที่เอกสารขอเบิกที่เป็นกรณีจ่ายผ่านส่วนราชการ และผ่านการประมวลผลการจ่ายชำระเงินเรียบร้อยแล้วเท่านั้น จากนั้นก็กดปุ่มแสดงเอกสารนะคะ พอกดปุ่มแสดงเอกสาร เพื่อที่จะตรวจสอบดูว่าเอกสารขอเบิกที่เราจะนำมาบันทึกรายการขอจ่ายชำระเงินนั้น เป็นเอกสารขอเบิกที่เป็นกรณีจ่ายผ่านส่วนราชการหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นเอกสารประเภท เค แอล นะคะ เป็น ขอเบิกที่เป็นชดใช้ใบสำคัญนะคะ จากนั้นในส่วนของอแนบไฟล์นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ถ้ามีการใช้งานระบบ New GFMIS Thai แล้วนะคะ ในส่วนของแนบไฟล์ตรงนี้ ก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ โดยจะสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่ระบบ New GFMIS Thai นะคะ จะใช้แบบฟอร์มที่อยู่ในระบบ GFMIS เดิมมาใช้ในนี้จะไม่ได้นะคะ จะใช้ที่เป็นในส่วนของระบบ New GFMIS Thai เข้ามาแนบไฟล์ กรณีที่บันทึกรายการทีละ มากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลทั่วไปนะคะ ตรงเลขที่เอกสารตั้งเบิกและจ่ายเงินครั้งก่อนนะคะ ช่องแรกที่เป็น สองห้าหกสี่ ตรงนี้ก็คือระบบจะขึ้นให้ตามปีงบประมาณปัจจุบัน จากนั้นระบุเลขที่เอกสารขอเบิกที่เป็นกรณีจ่ายผ่านส่วนราชการนะคะ พอคลิกอพอระบุเลขที่เอกสารขอเบิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราคลิกข้างนอกหนึ่งครั้งนะคะ ระบุเลขที่เอกสารขอเบิกที่เป็นกรณีจ่ายผ่านส่วนราชการ แล้วก็คลิกข้างนอกหนึ่งครั้ง ในส่วนของข้อมูลผู้รับเงินนะคะ ที่เป็นพวกรหัสเจ้าหนี้หรือว่าภาษี หรือว่าที่เป็นจำนวนเงินคงเหลือนะคะ ตรงนี้ก็คือระบบจะดึงมาให้ ตรงรหัสเจ้าหนี้นะคะ จำนวนภาษี จำนวนเงินคงเหลือก็คือระบบจะดึงมาให้ทั้งหมด ซึ่งในระบบเดิมนะคะ ที่อยู่ในเว็บออนไลน์ มันจะในส่วนของข้อมูลผู้รับเงินตรงเนี้ย เราจะต้องกรอกเองนะคะ ถ้าใน terminal ก็เหมือนจะต้องกรอกเองใช่ไหมคะ ในส่วนของรหัสเจ้าหนี้ แต่ถ้าในระบบ New GFMIS Thai นะคะ พอระบุเลขที่เอกสารขอเบิกที่เป็นกรณีจ่ายผ่านส่วนราชการ แล้วก็คลิกข้างนอกหนึ่งครั้ง แล้วระบบก็จะดึงข้อมูลในส่วนของข้อมูลผู้รับเงินมาให้ แล้วเราก็เลือกที่จะตัดจ่ายกี่บาทนะคะ นี่ตัวอย่างจะตัดจ่ายทั้งจำนวนนะคะ จากนั้นในส่วนของวิธีการจ่ายชำระเงินนะคะ ที่เป็นชื่อบัญชี กรณีที่เราบันทึกรายการขอเบิกที่เป็นเงินในงบประมาณ เราก็เลือกจ่ายจากบัญชีเงินฝากธนาคารที่เป็นเงินในงบประมาณนะคะ แต่ถ้าเรา บันทึกรายการขอเบิกที่เป็นเงินนอกงบประมาณ อันนี้จะที่เป็นบันทึกรายการผ่านแบบฟอร์ม น่าจะเป็นขบศูนย์สามนะคะ ที่เราเลือกเป็นกรณีจ่ายผ่านส่วนราชการ เวลาเราบันทึกรายการขอจ่ายชำระเงิน เราก็เลือกชื่อบัญชีเป็นจ่ายจากบัญชีเงินฝากธนาคารที่เป็นเงินนอกงบประมาณที่ฝากคลัง หรือกรณีที่เราบันทึกรายการขอเบิก ผ่านแบบฟอร์ม ที่เป็นพวกเงินกู้นะคะ ที่เป็นทคศูนย์หนึ่ง ทค อะไรนะ ทคศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง จะอ้าง พี โอ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าทคศูนย์สอง ที่เป็นขอเบิกเงินกู้นะคะ กรณีที่เป็นจ่ายผ่านส่วนราชการ ชื่อบัญชีตรงเนี้ยก็คือให้เลือกเป็นจ่ายจากบัญชีเงินฝากธนาคารที่เป็นไทยเข้มแข็งนะคะ นี้จะใช้แทนเงินกู้นะคะ จากนั้นในส่วนของรหัสบัญชีแยกประเภทนะคะ ตรงนี้ก็คือระบบจะขึ้นให้ตามที่เราเลือกชื่อบัญชีด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ระบุคำอธิบายเอกสาร แล้วค่อยกดปุ่มจำลองการบันทึกรายการนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับตอนที่เราบันทึกรายการตั้งเบิก จำลองการบันทึกรายการตรวจสอบเอกสารไม่มีข้อผิดพลาดนะคะ ก็กดปุ่มบันทึกข้อมูล พอกดปุ่มบันทึกข้อมูลนะคะ ผลการบันทึกรายการสำเร็จก็จะได้เลขที่เอกสารขอ อ่า ขอจ่ายชำระเงินขึ้นต้นด้วย สี่เจ็ด นะคะ กดปุ่มแสดงข้อมูลเพื่อตรวจสอบสิ่งที่เราได้บันทึกรายการไปนะคะ กดพิมพ์รายงานนะคะ เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานในการบันทึกรายการขอจ่ายชำระเงิน